นะครับ อันดับแรกนะไปดูกันเลย แผนที่ผมจะแนะนำนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาพวกนี่สี่สองสี่นี่ เอาหน้ายัดไปเยอะๆนะ ยังไงเราก็สู้เขายากนะครับ ถามว่าสู้ได้ไหม โอกาสสู้ได้ก็มีครับ อย่างถ้าเราเอาเปิดหน้าแรกอย่างเงี้ย เราเราบุกไปแล้วเรายิงนำเขาได้ หนึ่งศูนย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วบุกเข้าไปอีก ถ้าเกิดเราโดนตัดบอลได้ล่ะ อ่า ยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะสวนกลับมายิงเราได้ง่าย ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมจะแนะนำให้เล่นแบบ safe safe play safe นิดนึงนะครับ เล่นแบบตั้งรับตั้งรับไว้ก็จะดีกว่านะ เล่นแผนที่มี ซี ดี เอ็ม สัก สอง ตัวก็จะดีมากๆเลยนะครับ แผนที่แนะนำนะกองหน้าไม่ต้องเยอะมากนะครับ เราจะเล่นสไตล์เป็นแบบสวนกลับนะ นี่แผนนี้ก็แนะนำแผนต้นไม้นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง narrow ก็เป็นอีกแผนหนึ่งที่แนะนำนะครับ แผนนี้ก็สมดุลดีพอไหวนะ สี่ สอง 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 นะครับ มี ซี ดี เอ็ม สอง ตัวนะ แล้วก็มีกองหน้าคู่ แล้วก็มีตัวกองกลางตัวรุกนะครับ ที่อาจจะออกริมเส้นได้บ้างนะครับ แผนนี้ก็ได้นะ เน้นแบบตั้งรับไว้ก่อนครับ ขอแผนไหนที่มี ซี ดี เอ็ม นะครับหนึ่งตัว หรือ สอง ตัวยิ่งดีเลยนะ เนี่ยนะผมจะเลือกแผนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเล่นให้ดูด้วยนะครับ